สวัสดีเพื่อนๆชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ก็วันนี้มาพบกับคลิปตีบอสเมกาปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งตั้งแต่วันที่ สิบ จนถึงวันที่ สิบเก้า มิถุนายน จะได้พบกับเจ้าเมกาฟูดินนะครับ โปเกมอนพลังจิต ประเภทพลังจิตครับ โดยโปเกเด็กนะครับ เขาได้กล่าวไว้ว่าเมกาฟูดินนะครับ เขาจะมองเห็นทุกสิ่งของฝ่ายตรงข้าม โดยการปล่อยพลังจิตออกมาจากอวัยวะสีแดงตรงหน้าผาก พลังที่แท้จริงของฟูดินจะถูกปลดปล่อยโดยการแลกกับกล้ามเนื้อ มันสามารถมองผ่านทุกอย่างได้โดยใช้พลังจิตนะครับ เมกาฟูดินนะครับ เขาพัฒนามาจากเจ้าฟูดินเนาะ โดยฟูดินเป็นพลังจิต พอเป็นเมกาฟูดินก็ยังเป็นพลังจิตเหมือนเดิมนะครับ โดยจุดอ่อนของเมกาฟูดินที่เป็นธาตุพลังจิตนะครับ ก็จะมีธาตุแมลง ผี แล้วก็ความมืดนะครับ ระดับความยากที่เขาได้กล่าวเอาไว้นะครับ ก็ประมาณเทรนเนอร์สองคนขึ้นไปนะครับ และจะให้ดีก็เป็นเพื่อนสนิทกันไว้ก็จะได้ boost พลังโจมตีเพิ่มขึ้น และถ้าเปิดปาร์ตี้ก็ยิ่งจะได้เพิ่มมากขึ้นจากท่าชาร์จสองเท่าเลยนะครับ และอย่าลืมว่าโปเกมอนที่ไปตีเนี่ยก็ขอเลเวลสูงๆกันด้วยนะครับ และเมื่อเพื่อนๆนะครับ ตีเมกาฟูดินสำเร็จแล้วนะครับ ก็จะได้เผชิญหน้ากับเจ้าฟูดิน ที่เขาจะเอามาให้เราจับนะครับ โดย ซี พี สี่ ดาวนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด นะครับ แต่พิเศษถ้าเพื่อนๆตีในสภาพอากาศที่เป็น windy หรือลมแรงนะครับ จะได้ ซี พี สองหนึ่งแปดสี่ ก็คือเป็น ซี พี สี่ ดาวนั่นเองนะครับ ถ้าเปิดไปแล้วเจอ ซี พี นี้เนี่ย ก็เตรียมดีใจได้เลยนะครับ เพราะมันคือ สี่ ดาวแน่ๆนะครับ โปเกมอนที่เขาแนะนำส่วนใหญ่นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับ แต่จะเน้นไปที่ธาตุความมืดแล้วก็ผีเป็นหลักนะครับ เพราะว่าแมลงเนี่ยอาจจะบางไปหน่อยนะครับ ไม่เหมาะกับการตีบอสเท่าไหร่นะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ยังไม่มีหินไว้พัฒนาเป็นเมกาฟูดินแล้วแล้วก็นะครับ ก็ลองไปตีเพื่อสะสมหินมาพัฒนาฟูดินกลายเป็นเมกาฟูดินได้เลยนะครับ ขอทุกคนโชคดีได้ shiny ฟูดินกลับมาหลังจากที่ตีเมกาฟูดินสำเร็จแล้วนะครับ